ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 4 มีนาคม 2566 นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่องทุกท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยเข้ามาแล้วยังบ่ทันได้กดไลค์กดติดตาม อย่าลืมออกไปกดไลค์กดติดตามให้ก่อนเด้อจ้าเด้อจังสิบ่พลาดคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ แนวทางเลขฮานอยแอดมินหนูน้อยลงให้ซูมือเด้อจ้าเด้อ ถ้าบ่กดติดตามจะบ่เห็นเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วนะจ้าเนาะ ก็สิ ตามหาบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ ท่านใดที่กดติดตาม ไว้แล้ว กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะจ้ะเนาะ ก็จะเห็นทุกคลิปเด้อจ้ะเด้อเห็นทุกคลิปที่ แอดมินหนูน้อยลงให้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี่แตก ปัง ปังกันเลยเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้ท่านใดที่ถือรางวัล ดีใจนำเด้อจ้าเด้อ มาครบ3รอบเด้อจ้าเด้อแตกบนล่างเนาะจ้าเนาะ พิเศษ094 98เด้งบนล่างเด้อจ้าเด้อ ปกติ856 3ตัวแตกเนาะจ้าเนาะ3ตัวแตก094และ856เด้อจ้าเด้อ VIP 5405เด้งบนล่างนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลเด้อจ้าเด้อเด่น8และ9วิ่งรูดมาครบเนาะจ้าเนาะ เจาะแตก94ชุดเน้น56ใน6ชุดเด่นเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้ ปังๆกันไปเลยนะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้4 มีนาคม มาลุ้นต่อเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าแอดมินหนูน้อย ย้ำเด้อจ้าเด้อระวังแน่เนาะจ้าเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เลขเข้า3รอบแตก3รอบ5คู่เด้อจ้าเด้อ5คู่ 3ตัวแตก2รอบ เมื่อนี้ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ FC ท่านผู้ชม ระวัง เด้อจ้าเด้อระวังหลุดนะคะระวังเลขหลุดเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่จะสั่งของทางร้านแอดมิน สบู่ยังบ่ทันได้เข้าร้านเด้อจ้าเด้อเร่งขาว ยังไม่มายังไม่มีเนาะจ้ะเนาะ รอก่อนเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่จะสั่งของนะจ๊ะเนาะ แต่ว่ายาสีฟันนั่นสั่งได้เลยมีพร้อมส่งเด้อจ้ะเด้อสำหรับยาสีฟัน ไลกุ๊บเนาะจ้ะเนาะผสมสารสกัดจาก ว่านหางจระเข้และเห็ดลิ้นจือ เห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้เนาะจ้ะเนาะบอกกับกันท่านผู้ชม บอกไปบอกมากันลืมเด้อท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่4มีนาคม 2566 เลขในตารางนะคะเมื่อวานนี้ในกลุ่มก็ได้กัน ทุกคนเนาะจ๊ะเนาะ ทางช่อง YouTube ได้กันบ่ เพราะว่าแนวทาง ทางไลน์กับ YouTube ก็ให้คือกันเนาะจ้ะเนาะให้คือกัน ก็คือสิมีคนใดอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ เข้าทั้ง3รอบเนาะจ้ะเนาะ เลข6ชุดเด่นนั่น แอดมินย้ำเด้อจ้ะเด้อ บางวันเจาะเข้าบางวันก็เจาะหลุดนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามแล้วว่ายังบ่ทันได้ถึกนำจักเที่ยเนาะจ้ะเนาะ ให้จับวิน15คู่เด้อจ้ะเด้อ15คู่ในตารางเนาะจ้ะเนาะ15คู่ในตาราง จะพลาดยากมากเนาะจ้ะเนาะสำหรับเลข15คู่แต่ว่ามื้อนี้ ระวัง ก่อนก็ได้เด้อจ้ะเด้อเพราะว่ามื้อวานนี้เข้า3รอบปกติ แนวทางตัวเลขเข้าแบบนี้ มันสิหลุดเด้อจ้ะเด้อมันสิหลุดท่านผู้ชม ระวังก่อนนะจ๊ะเนาะ เด่น7และ8นะคะ วิ่งรูด7นะคะ6ชุดเด่น74 75 76 85 86 และ 81 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ member เพิ่มเพื่อนทักไลน์นะคะ 0926325513 นะคะ ทักไลน์แอดมินหนูหน่อยเด้อจ้าเด้อแอดมินจะเชิญเข้านะคะสำหรับท่านใดที่เข้าไปในกลุ่มไลน์แล้วแอดมินบ่อนุญาตให้เชิญเพื่อนเด้อจ้าเด้อบ่อนุญาตให้เชิญเพื่อน ถ้าเพื่อนอยากเข้ากลุ่มให้ทักไลน์แอดมินหนูน้อยโดยตรงนะคะ แอดมินหนูน้อยจะเชิญเข้าเนาะจ้ะเนาะ ถ้าท่านผู้ชมเชิญเองทางกลุ่มจะโดนบล็อกเด้อจ้าเด้อทางกลุ่มจะโดนบล็อกเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่อยากจะให้หมู่เข้าในกลุ่มเนาะจ้ะเนาะให้ทักไลน์แอดมินหนูน้อยเพิ่มเพื่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินหนูน้อยจะเชิญเข้านะคะแล้วก็แอดมินบ่อนุญาตให้วางลิงก์เด้อจ้าเด้อไม่ให้วางลิงก์ไม่ให้แชร์อะไรเข้ามาในกลุ่มนะคะ ถ้าเฮ็ดเกิน3เที่ยแอดมินหนูน้อยลบออกจากกลุ่มเลยเนาะจ้าเนาะเข้าไปในกลุ่มแล้วรอรับแนวทางตัวเลขได้เลยเนาะจ้ะเนาะจะมีฮานอยลาวและไทยแอดมินหนูน้อยส่งให้ในกลุ่มเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เบิ่งหมู่ในกลุ่มนำว่าเพิ่นเล่นแบบใดเพิ่นคือถืกซุมื้อเนาะจ้ะเนาะให้ไปเบิ่งก็มีพี่ๆในกลุ่มเพิ่นสอนเล่นเนาะจ้ะเนาะว่าเล่นแบบใดเพิ่นได้ซุมื้อเอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ